เอาละครับก็ตอนนี้เนี่ยช่องของเราก็มีระบบ Super Thanks แล้วนะครับก็ถ้าใครอยากจะช่วยสนับสนุนช่องเนี่ยก็สามารถ donate เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้เลยนะครับผมมากด Super Thanks ตรงนี้เลยฮะ เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ParKilleRz เกม Minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้กับซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ในเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำตามหน้าปกกันนั่นเองนะครับผมมาสำหรับหน้าปกแรกเลยนะฮะก็จะเป็นแบบว่าการสร้างของตกแต่งเนี่ยในธีมของห้องน้ำนั่นเองนะครับผมอ่ะซึ่งมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมซึ่งครั้งก่อนที่เราสร้างเนี่ยมันก็จะเป็นแนวแบบธีมสวนสาธารณะใช่ไหมครับแต่ว่านี้เนี่ยก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งเลยนะครับนั่นก็คือห้องน้ำนั่นเองครับผมเอาเป็นว่าอย่างแรกเลยสร้างเป็นกำแพงก่อนละกันนะครับเอาล่ะแล้วก็อย่างต่อไปนะครับนั่นก็คือการเปลี่ยนพื้นนั่นเองสำหรับพื้นเนี่ยเอาเป็นคอนกรีตสีเทาแล้วกันนะครับโอเคครับผมสำหรับอย่างแรกเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสร้างเป็นแบบว่าอ่างล้างหน้าแบบ modern นั่นเองนะครับผมอย่างแรกเลยคุณผู้ชมหันมาด้านนี้นะครับวางเป็นบันไดควาร์ตนะครับผมแล้วก็เอาเป็นบล็อกควาร์ตเนี่ยวางข้างๆแบบนี้เลยครับอ่านี่ไงมันก็จะเริ่มเป็นแบบอ่างล้างหน้าของเราแล้วใช่ไหมแล้วก็เอา tripwire hook เนี่ยครับผมวางไว้ตรงนี้เลยมันก็จะเป็นเหมือนแบบก๊อกน้ำอะไรเงี้ยนะครับข้างๆครับผมเราก็จะวางเป็นอ่าเทียนไขซะหน่อยละกันนะครับแล้วก็ sea pickle ครับผมก็คือเหมือนแบบเป็นสบู่ใช่ไหมแล้วก็เป็นที่ไว้แบบใส่แปรงสีฟันอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็อย่างต่อไปครับผมตรงนี้เนี่ยเราจะแปะ item frame นะครับหนึ่ง สองครับผมแล้วก็ใส่เป็นพรมสีเทาเข้าไปนะครับหมุนมันขึ้นมาด้านบนนะครับผมแล้วก็แปะไปเลยเนี่ย white banner นะครับอ่ามันจะเป็นเหมือนแบบลิ้นชักใช่ไหมครับสามารถเปิดเอาของอะไรได้นะครับผมแล้วก็อย่างต่อไปฮะถ้ามันเป็นแค่แบบอ่างล้างจานแบบนี้เนี่ยคงธรรมดาแย่เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นกระจกด้วยนะครับแต่ว่าอย่างแรกเลยลืมวางน้ำครับผมใส่น้ำไปตรงนี้ด้วยนะครับอ่าโอเคมาสำหรับกระจกนะครับของที่เราต้องใช้เนี่ยนั่นคือ loom นั่นเองครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าอย่างแรกก็จะเป็น white banner นะครับหรือแบบ banner สีขาวใช่ไหมแล้วก็ใส่นี้ไปเลยครับเป็นสีฟ้านะครับผมเอาเป็นแนวเนี่ยคุณผู้ชมขีดเฉียงแบบนี้นะครับกดมาก่อนเลยครับผมแล้วก็อย่างต่อไปใช้เป็นสีขาวนะครับเลือกเป็นอ่าอันนี้คุณผู้ชมซ้ายล่างเลยมันจะเป็นเหมือนแบบ fade สีขาวนะครับกดมาเลย step ต่อไปครับผมอันนี้จะเป็นแบบว่า light blue นะครับหรือแบบสีฟ้าอ่อนนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับผมนี่เลือกตรงนี้นะมันจะเป็นอีก fade หนึ่งนะครับผมกดมาเลยและ step สุดท้ายฮะเป็นสีเทานั่นเองเลื่อนมาข้างล่างนะครับแล้วก็เลือกเป็นกรอบแบบนี้เลยครับผมนี่และนี่คือกระจกของเรานั่นเองนะครับไหนลองแปะดูดิจัดไว้ครับผมนี่แปะสองอันเลยนะครับเป็นไงคุณผู้ชมโคตรเหมือนนะครับอ่างล้างหน้าของจริงเลยคุณผู้ชมเหลือแค่แบบมันสะท้อนได้แล้วเนี่ยซึ่งจริงเนี่ยแค่นี้ก็สวยแล้วนะครับผมแล้วก็พื้นตรงนี้เนี่ยมันก็จะมี option ในการตกแต่งเพิ่มด้วยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาทุบออกกันเลยดีกว่าครับผมเป็นแบบว่าหกบล็อกตรงนี้นะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยเอาบล็อกนี้มาฮะเป็นบล็อกปะการังเนี่ยที่ตายแล้วนะครับผมเนี่ยมันจะเป็นสีเทาแบบนี้ใช่ไหมแล้วเราก็จะวางไปเลยนะครับนี่ประมาณนี้ครับผมอย่างต่อไปก็จะเป็นปะการังเนี่ยแปะแบบนี้เลยครับฟืบอ่ะซึ่งมันจะมีหลายระดับนะครับก็วางไปเลยคุณผู้ชมแล้วเราก็จะได้เป็นเหมือนแบบโซนของอ่ะพรมเช็ดเท้านะครับนี่ดูนุ่มฟูเลยนะครับผมเวลาล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีเปียกได้บ้างนะครับแล้วก็อย่างต่อไปนะครับเราจะมาสร้างเป็นแบบว่าโซนอ่างอาบน้ำนะครับผมอ่ะอ่างอาบน้ำแบบ modern นั่นเองครับเฮ้ยลุงอะไรเนี่ยมองหน้าเหรอครับฮะมองหน้าทำไมไปดิครับอย่ามากวนกันนะเอาล่ะอย่างแรกเนี่ยเราจะเอาบันไดมานะครับแล้วก็วางไปเลยครับผมสักประมาณแบบหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับนี่สี่แบบนี้นะวางต่อมาสองนะครับแล้วก็หักเลี้ยวมันมาแบบนี้นะครับผมให้มันเป็นแบบพื้นที่โค้งแบบเนี้ยอ่ะคุณผู้ชมแล้วตรงนี้เนี่ยเราก็จะวางมาเพิ่มนะครับแล้วก็ วางมุมนี้ครับผมอ่ะให้มาเชื่อมกันมาแบบนี้นะครับเราก็จะได้เป็นอ่างอาบน้ำแล้วนะครับผมเฮ้ยลุงเอาอีกแล้วเริ่มมีปัญหาแล้วลุงคนนี้เนี่ยฮะมากวนอะไรกันครับสับทิ้งเลยครับผมกำลังสร้างอยู่เลยนะครับมากวนกันอยู่ได้นะแล้วอย่างต่อไปเนี่ยเราก็จะวางน้ำนั่นเองครับเนี่ยวางเข้าไปเลยทีละบล็อกนะครับไม่งั้นแบบเดี๋ยวน้ำมันจะล้นได้นะครับผมมาวางดีๆครับเอ้ยเนี่ยวางไม่ดีเนี่ยน้ำล้นนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยแปะที่ไวฮุกเข้าไปนะครับมันจะเป็นเหมือนแบบก๊อกน้ำใช่ไหมล่ะปล่อยน้ำลงมานะครับผมแล้วก็น่าจะมีเป็นแบบกระจกซะหน่อยนะครับนี่วางเป็นที่กั้นนะครับผมกระจกประมาณนี้เลยแล้วก็อย่างต่อไปครับ end rod นั่นเองวางไปตรงนี้เลยนะครับผมมันก็จะเป็นเหมือนแบบที่พาดของผ้าเช็ดตัวอะไรเงี้ยนะครับเราจะมาตกแต่ง detail กันนิดนึงนะครับโซนนี้เนี่ยอะใส่เป็นแบบสี sprinkle เข้าไปเนี่ยผมใส่ไปประมาณอ่ะสี่ step เลยละกันนะครับแล้วก็มุมนี้เนี่ยวางเป็นไข่เต่าเนี่ยผมใส่เข้าไปด้วยเลยอันนี้จะอารมณ์เหมือนแบบสบู่เหมือนกันครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยแปะพรมสักนิดนึงนะครับเพื่อความสวยงามครับผมอ่าและนี่ก็คืออ่างอาบน้ำแบบ modern นะครับและอย่างสุดท้ายเลยนะครับผมมันก็จะเป็นอ่างอาบน้ำเนี่ยที่สามารถใช้งานได้จริงนะครับอ่ามันจะเป็นไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าแป๊บนึงนะเดี๋ยวสร้างเป็นกำแพงมุมนี้เพิ่มก่อนนะครับผมสีเทาอ่อนนะครับมาอย่างแรกเนี่ยคุณผู้ชมเราจะทุบตรงนี้ก่อนเลยครับปึ๊บอ่ะเริ่มจากสี่ก่อนนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยทุบเพิ่มมาอย่างงี้ครับด้านนี้ทุบสองนะครับผมก็จะได้รูปร่างประมาณนี้นะครับอย่างต่อไปเนี่ยเราก็จะทุบลงมาสองบล็อกนะครับนี่ลงมาอ่ะเป็นสามระดับนะครับแล้วก็ทุบไปเลยเอาล่ะอย่างต่อไปนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็จะวางเป็น redstone ไว้นะครับผมอ่ะคือวางให้หมดเลยนะครับแล้วก็เราเชื่อมไฟขึ้นมาคุณผู้ชมให้มันขึ้นมาประมาณนี้นะครับอ่าแล้วก็ไหลมาด้านหลังสักหน่อยแล้วกันมาถึงตรงนี้นะครับแล้วก็เชื่อมมาเลยตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่แบบว่าเราแปะรีเวอร์ไว้คุณผู้ชมก็คือเวลาเราโยกใช่ไหมไฟมันก็จะติดนะครับส่วนตรงนี้ก็อุดไปเลยนะครับผมมาอย่างต่อไปเนี่ยเราจะเอา observer มาคุณผู้ชมแล้วก็วางทับไปเลยครับนี่ให้ด้านแดงๆเนี่ยมันอยู่ด้านบนนะครับวางไปแบบนี้เลยอุดไปให้หมดครับผมเราจะใส่เป็น dispenser นั่นเองคุณผู้ชมหันขึ้นเหมือนกันครับถามว่าทำไมนะครับผมเพราะว่าเราจะเอาถังน้ำเนี่ยมายัดใส่พวกนี้ให้หมดเลยครับก็คือเวลาเราโยกเนี่ยมันจะปล่อยน้ำออกมานั่นเองคุณผู้ชมใส่ไปเลยให้ครบทุกอันนะครับเรียบร้อยครับผม step อย่างต่อไปเนี่ยก็เหมือนที่เราทำมันที่แล้วเลยวางรูปร่างแบบนี้เลยนะครับอย่างแรกก็จะเป็นบันไดสี่ใช่ไหมต่อมาด้านนี้นะครับแล้วก็หักเลี้ยวครับผมให้มันเชื่อมกันแบบนี้เลยอ่าไหนดูซิถ้าเราโยกเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับโยกไปแล้วผมปุ๊บนี่เห็นปะมันก็จะมีน้ำเต็มมาแบบนี้แล้วนะครับเป็นแบบว่าอ่างน้ำเนี่ยที่ใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็มุมนี้เนี่ยอ่ะเรามาเพิ่มของสักนิดนึงนะครับผมอย่างแรกเลย end rod ละกันนะครับใส่เข้าไปตรงนี้อ่ะมันจะเป็นเหมือนแบบมีไฟด้วยนะครับแปะปุ่มอันนี้ไปแล้วกันนะครับเป็นแบบว่าสีฟ้าเนาะแล้วก็เป็นไข่เต่าครับผมวางไปแบบนี้เลยนะฮะในต้นฉบับเนี่ยเขาจะใส่รูมเข้าไปนะครับผมเราจะใส่เป็นพรมเหมือนอันที่แล้วก็ได้นะแต่เราวางรูมไปมันก็แบบเพิ่มความแตกต่างนะครับนี่อ่าวางให้มันตรงกันนะครับและนี่คืออ่างอาบน้ำที่มันใช้งานได้จริงนะผมนี่เห็นปะสามารถโยกแบบว่าเปิดปิดได้เลยนะครับสุดยอดจริงเอาล่ะก็ถ้าใครสนใจเนี่ยเราไปสร้างตามดูได้เลยนะครับและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปเลยนะครับผมมันก็จะเป็นแบบว่า Minecraft เนี่ยในเวอร์ชันใหม่นั่นเองนะครับซึ่งรู้สึกว่าแบบมันจะเป็นสีชมพูไปหมดเลยนะครับไหนดูซิมันจะเป็นยังไงครับผมมันก็จะเป็น resource pack นี้เลยคุณผู้ชม Cat Craft อย่างนั้นเหรอเป็นรูปแมวเลยนะครับน่ารักอ่ะมันจะเปลี่ยนเป็นแมวยังไงบ้างนะครับเอาล่ะจากวันนี้ครับผมโอ้โหกลายเป็นสีม่วงแบบนี้เลยเหรอโคตรสวยคุณผู้ชมม่วงแบบพาสเทลหน่อยนะครับม่วงอ่อนๆอ่ะเฮ้ยสวยจริงสวยจริงผมชอบอ่ะเนี่ยแล้วก็ไหนดูซิช่องเก็บของข้างล่างเนี่ยเป็นยังไงนะครับเฮ้ยคุณผู้ชมมันกลายเป็นน้องแมวอ่ะดูดิโคตรน่ารักนะครับโอ้โหตัวนี้ก็มีน้องแมวด้วยเหรอเกินไปหรือเปล่านะครับนี่ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงหมดเลยนะครับเกมเมอร์ผู้หญิงเนี่ยน่าจะชอบอันนี้มากเลยนะคือมันน่ารักจัดอ่ะคุณผู้ชมดูดิช่องก็จะเป็นแบบชมพูม่วงๆแบบนี้นะครับต้องหลอดอาหารเนี่ยครับผมมันก็จะเป็นรูปเค้กด้วยนะครับโอ้โห น่ารักเกินอะไรวะเนี่ยแล้วถ้าเป็นแบบพวกในกล่องเลยฮะมันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับผมเสกเอาก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยอ่ะมันก็จะเป็นสีม่วงไปหมดเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสามเครื่องมือหลักๆนะครับเปิดไปครับผมเฮ้ยเปลี่ยนด้วยนะครับนี่จะเป็นสีม่วงแบบนี้เลยนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นสีม่วงเหมือนกันนะครับเฮ้ยตรงนี้เนี่ยมีน้องแมวด้วยคุณผู้ชมเตาเผานะครับสีของ lapis ตรงนี้เนี่ยเปลี่ยนไปด้วยว่ะแล้วถ้าเป็นไอ้พวกนี้ล่ะครับนี่ room ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมตรงนี้ก็มีแมวด้วยฮะน่ารักโคตรนะครับอ่าไหนไปดูหน้าแรกดิมันจะเป็นยังไงครับผมเอาล่ะออกมาแล้วนะครับโอ้โหมันก็จะกลายเป็น cat craft นั่นเองครับดูดิก็จะเป็นแบบ background สีชมพูนะครับแล้วก็มีน้องแมวนะครับซึ่งถ้าใครเป็นทาสแมวเนี่ยก็ลองอันนี้ไปใช้ดูได้เลยนะครับเอาล่ะแล้วสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะครับมันก็จะเป็นแบบว่า spinner ยักษ์นะครับผมซึ่งมันจะเป็นแบบประตู Nether ด้วยนะครับไหนดูดิมันจะเป็นยังไงนะครับผมอ่ะเอาเพราะอย่างแรกเลยเนี่ยเราจะขยับมาประมาณตรงนี้ก่อนนะครับผมอ่ะจะได้ไม่มีอะไรเสียหายเนาะแล้วก็เรามาลองกันเลยดีกว่านะครับก็จะเป็นแบบว่า schematic ใช่ไหมแล้วก็ชื่อนี้เลยนี่ spinner นะครับ enter ไปมันก็จะโหลดแล้วนะครับอย่างต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการวางแล้วคุณผู้ชมเพจอย่างนั้นเหรอไหนดูซิถ้าวางไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับสาม สอง หนึ่งจ่ายไปดิครับก็น่าจะเป็นแบบว่าค้างนิดนึงนะครับผมอ่ะเอาละเรียบร้อยนะครับไหนดูซิตรงไหนมันแหว่งวะเนี่ยนี่ครับผู้ชมผมเห็นอะไรบางอย่างแล้วครับมันมาแบบนี้เลยอย่างนั้นเหรอโคตรอลังการครับผมมานึงเพิ่มมองเห็นก่อนสักสิบสามนะครับโอ้โหนี่ไงและนี่คือ spinner ยักษ์นะครับผมโอ้โหโคตรเท่เลยอ่ะเดี๋ยวเราเทียบกับตัวเราดูนะดูขนาดดิคุณผู้ชมตัวเราเป็นแบบแค่มดตัวหนึ่งในเนี้ยโคตรใหญ่นะครับซึ่งถ้าเป็นตามหน้าปกเนี่ยมันจะเป็นแบบ obsidian ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันดูดีกว่าเอาไปว่าอย่างแรกเลยแล้วก็จะเซตบล็อกมุมนี้ก่อนนะครับเอาเป็นอ่ะ stone แล้วกันเนาะแล้วเราก็จะสับไปเลยครับนี่เริ่มจากมุมนี้เนาะไปอยู่มุมสุดเลยคุณผู้ชมเอาล่ะถ้าเป็นตรงนี้น่าจะได้นะครับแล้วก็คลิกขวาไปเลยครับผม replace นะครับเอาเป็นแบบจาก stone เนี่ยกลายเป็น obsidian นั่นเองคุณผู้ชมจากวันนี้ก็ enter ไปดิครับนี่ไงคุณผู้ชมเปลี่ยนแล้วมันก็น่าจะเป็นประตู portal ขนาดยักษ์เลยนะครับคุณผู้ชมดูแสงสะท้อนดิโคตรโหดนะครับไหนเราจุดดูดิมันจะติดหรือเปล่านะครับเฮ้ยแต่อาจจะไม่ติดนะเพราะแบบมันใหญ่มากเลยอะจากวันนี้นะครับสาม สอง หนึ่งจุดไปดิครับเออว่ะคุณผู้ชม <laughs> ไม่น่าติดจริงๆด้วยเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาจุดด้วยตัวเองดีกว่าก็น่าจะเป็นแบบว่าอ่ามุมนี้หรือเปล่าอ่ะเริ่มจากมุมนี้นะครับฟืบจัดไปไป Nether portal นะครับ enter ไปเลยไหนดูซิได้หรือเปล่าผมโอ้โหเยอะอย่างนี้เลยเหรอมันจะดูลายตาเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่ว่ามันน่าจะมีด้านที่ดีกว่านี้นะลองเปลี่ยนก่อนได้ป่าวะอ๋อนี่ไงคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นด้านแนวนอนหรือเปล่านะใช่นะครับแต่แบบ <laughs> มันก็เป็นก้อนอย่างนี้อยู่ดีอ่ะเออถ้ามองจากไกลเนี่ยก็น่าจะพอได้อยู่นะครับผมเดี๋ยวลองเข้านี้ดูดิมันจะเป็นยังไงครับ warp เข้าไปเลยครับผมฟึบทะลุมิติฮะเอาล่ะมาโผล่ที่ Nether แล้วนะครับผมอันนี้ก็จะปกติใช่ไหมแล้วถ้าเรา warp กลับล่ะมันก็จะมาโผล่ตรงนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมเป็นประตู Nether ที่แบบใหญ่ที่สุดที่ผมเคยเห็นมาแล้วนะครับดูดิเดี๋ยวเรามาลองดูวิวไกลสักนิดหนึ่งนะครับเฮ้ยแต่แบบผมอยากให้มันเต็มว่ะเราต้องแก้นิดนึงครับผมน่าจะต้องเปลี่ยนตั้งแต่ตรงเนี้ยถึงด้านบนตรงนี้เลยนะครับจัดไปจากวันนี้โอ้โหเยอะจัดเลยเนี่ยจากวันนี้เนี่ยมันก็ดูเท่นะครับแต่แบบมันก็แปลกเหมือนกันก็ผมเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นบล็อกไง <laughs> มันเป็นแบบเหลี่ยมๆเลยอะไม่เข้ามุมเท่าไหร่นะครับแต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าทำตามปกคลิปได้แล้วกันนะครับผมแล้วก็สำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะครับมันก็จะเป็นแบบว่าวิธีเล่นเกม Minecraft นะครับผมในแบบ Potato พี ซี นั่นเองนะครับหรือแบบคอมที่มันไม่ค่อยแรงนะครับผมมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับเอาล่ะจากวันนี้เนี่ยเข้ามาใน map แล้วนะครับผมเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยอันนี้เนี่ยมันมันจะเป็น map ที่เอาไว้แบบทดสอบคอมพิวเตอร์นะครับผมว่ามันจะรีดเฟรมได้เท่าไหร่นะครับไหนดูซิตอนนี้เนี่ยโอ้โห เฟรมของผมเนี่ยได้แค่สามสิบกว่าเท่านั้นเองนะครับดูดิโอ้โหเกินไปหรือเปล่านะครับมีอะไรเกิดขึ้นบ้างวะเนี่ยอย่างแรกเลยคุณผู้ชมข้างในเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นเบนนั่งรถรางเหรอมีพิซซ่าเนี่ยกำลังดันด้วยนะครับโอ้โหเดี๋ยวขึ้นเวฟรถไมคราฟเลยนะครับเฮ้ยเสียงดังเกินไปหรือเปล่าเอาเป็นประมาณนี้ก่อนแล้วกันโอเคบล็อกแสงที่กำลังดันด้วยนะครับแล้วมุมเนี้ยคืออะไรอ่ะอันนี้เป็น beacon นะครับซึ่งมีหลาย step เลยนะครับผมโอ้โหสุดจัดว่ะซึ่งอันนี้เนี่ยคือเฟรมตอนที่แบบใส่ shader อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวลองปิดดูนะครับมันจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับผมปิดไปแล้วนะครับอ่ามันก็จะได้สักประมาณแบบร้อยกว่าๆเหรอซึ่งมันถือว่า lag นะเอาจริงเนี่ยคุณผู้ชมดูดิดูจากสเปคคอมแล้วนะครับเฟรมมันก็ถือว่าน้อยเลยนะโอ้โหสุดจัดอะถ้าไม่เชื่อนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาตรงนี้ดูดีกว่าไหนดูดิเฟรมมันจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับเอาล่ะนี่ไงมามุมนี้เนี่ยมันก็จะสามร้อยกว่านะครับผมก็คือแบบตรงจุดเมื่อกี้เนี่ยเป็นจุดแบบรีด frame rate เลยฮะอ่าซึ่งวิธีในหน้าปกคลิปเนี่ยนั่นก็คือใช้ resource pack นี้นั่นเองครับผมหนึ่งคูณหนึ่ง texture pack นะครับมันจะช่วยได้เท่าไหร่นะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะหน้าโมแจงมันก็หายไปเหรอคือแบบทุกอย่างเนี่ยที่มันเคยมีรายละเอียดนะครับหายไปหมดเลยครับผมเอาล่ะไหนดู frame rate ซิเจ้านี้เฮ้ย frame rate มันขึ้นมาสองร้อยกว่าแล้วว่ะสุดยอดจัดครับคือเมื่อกี้เนี่ยมันเหลือแค่แบบร้อยต้นๆใช่ปะตอนนี้มันขึ้นมาแล้วครับผมเริ่มจากอย่างแรกเลยไอ้ cursor ที่เป็นรูปบวกเนี่ยกลายเป็นเหลี่ยมๆสีขาวไปแล้วนะครับแล้วก็เวลาของเราเนี่ยเป็นสีเดียวไปเลยปะเนี่ยเอาล่ะอย่างต่อไปนะครับอันนี้คือไฟเหรอคุณผู้ชมไฟของเราครับผมอันนี้ก็จะเป็นรถรางนะครับกลายเป็นแบบแผ่นเทาๆเลยครับผมนี่ยังเป็นเกม Minecraft อยู่หรือเปล่ากลายเป็นแบบแผ่นแดงๆเลยฮะน้องเบสของเรานะครับหน้าตาเป็นแบบนี้เหรอโอ้โหเหลืองๆเลยครับผมอันนี้ก็จะเป็นหุ่นสตีฟที่เคยเป็นนะครับสำหรับคนที่คอมไม่แรงใช่ปะมันสามารถช่วยได้เยอะเลยนะดูดิหันมาทางนี้นะครับโอ้โหเฟรมเจ็ดแปดร้อยอะเมื่อกี้ดูดิแปดร้อยเลยนะครับช่วยได้เยอะจริงนะเนี่ยถ้าใครคอมไม่แรงนะครับผมผมแนะนำเลย resource pack นี้ครับเออว่ะคุณผู้ชมไหนๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูแบบไอสิ่งก่อสร้างตอนแรกของเราเนี่ยในแบบหนึ่งคูณหนึ่งดีกว่านะครับอ่าไหนดูดิมันจะเป็นยังไงครับผมอันนี้ก็คือโลกของเราตอนแรกใช่ปะโอ้โหคุณผู้ชมดูต้นไม้ดิมันจะเป็นแบบ texture เรียบๆแบบนี้เลยนะครับแต่มันก็ไม่ได้แย่นะมันดูน่ารักดีอะคุณผู้ชมเอาล่ะและนี่คือหมู่บ้านนะครับโอ้โหสวยจัดครับผม clean ๆแบบนี้เลยอะ iron golem นะครับกลายเป็นตัวสีขาวนะครับผมและนี่คือท็อตของเราครับผมนี่มันก็จะเป็นแบบไอ้แท่งๆแบบเนี้ยแล้วก็เรืองแสงนะครับอันนี้คือโซนห้องน้ำของเราเหรอโซนแบบพรมของเรานะครับกลายเป็นอะไรไปวะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นโซนอ่างล้างหน้านะครับอ่างอาบน้ำนะครับผมโคตรเท่นะครับเอาล่ะแล้วก็อย่างสุดท้ายเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูคลิปตามหน้าปกกันดีกว่าครับผมจัดไปโอเคฮะคลิปนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่ารถใน Minecraft แบบสมจริงนั่นเองนะครับของคุณสตีวี่นั่นเองครับผมไหนดูซิมันจะเป็นยังไงนะครับจัดไปเอาอะไรอย่างแรกเนี่ยเดินมานะครับวางเรือนะครับผมซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเรือแบบปกติครับอันนี้คืออะไรอะ resource pack เหรอเป็นแบบว่ารถแบบสมจริงนะครับไหนดูซิเป็นยังไงครับผมเฮ้ยคุณผู้ชมสมจริงจะจัดนะครับดูดิโคตรเหมือนอะกดเปิดนะครับผมเจ้านี้นั่งได้หรือเปล่านะครับเปิดท้ายรถครับผมก็จะมีเครื่องยนต์นะครับอันนี้ก็จะเปิดด้านหน้านะครับนี่ค่อนข้างสวยเลยนะผมแล้วก็เวลาเปิดปิดเนี่ยรถไม่มีการเด้งด้วยนะเอาล่ะก็ได้ก็ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับลิงก์เครดิตคลิปเนี่ยก็อยู่ใต้คลิปเลยฮะสามารถกดไปดูได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่เท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ